เดี๋ยวเบิ่ง ปึ๊บ ก็เงาะเนาะ อ่า หมักขาม พี่อันนี้เฉพาะของน้องโมเด้อเนาะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนี่พี่น้องไอ้ทางเอื้อยเพิ่นฝากมาให้เด้อเนาะ พาคบกันเลยมื้อนี้เนาะ เอา โอเคตัวนี้ของเจ้าเด้อ <laughs> อ้าว โอ้หลายเด้ ตัวนี้นำ อ้าวเนาะ โอเค
เม็ดหอยเนี่ย
ตัวนี้นำเด้อเนาะ เอาไปได้บ่ <laughs> ป้าเสือพี่น้องไงพี่แบ่ง อ่าส่วนของน้องโมให้ทาง ของเอื้อย เอ่อต้าน้ำน้องต้าน้ำเนาะโดนสียัวบ่เพิ่นเอิ้น
ไม่
ไม่หยังเกาะ
หนูไต่
ไม่หนูไต
ไม่หนูไต่
ห้วย
หนูไต่บ้านเด้
บ่ให้มันไตก็อย่าไปยังหนูเนาะมันสิกัดเสือกัดมอน <laughs> เออ
ไล่เป็นแล้วเลย
เออยังขาดเนาะ
สมมุติชี้ว่านี่คือที่พ่อเบิ่ง
อืม
ตัวแปรแล้วบ่ทันได้ไล่
อืม
ไม่ตัวนั้นคือที่เป็นแปรบ่เป็นบ่จัง
เด้อ
จัก
เอ่อยังจักเส้นพอ
มันหลายนี่
ไม่หนูไตบ่พอช้ำ
เอ่อ ไม่หนูไตไม่หน้ายังเกาะเพิ่นว่า
ห้าสิบห้า
เออ
สี่เมตร
เพิ่นเอิ้นไม่หนูไต
สี่เมตรก็ได้
<laughs> เนาะหาเคยได้ยินแล้วค่อยก็ได้พี่น้องเอ้ยไม่หนูไต <laughs> ปาโทพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ได้มาละมือสองมือมาบัดที่นี่ เป็นโค้งเป็นห้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ทรงสองตลบเนาะ ทรงกรุ๊ปอยู่แต่ว่ากรุ๊ปแบบกรุ๊ปซ้อนพี่น้องเอ้ย อ่าตัวนี้เป็น โซนทางหน้าตัวนั้นโซนทางหลังเนาะ อ๋อไม่ใหญ่ไม่งามขนาดพี่น้องเอ้ย เอาตอนนี้ทางบ่จันกะ ขึ้นมาพี่แล้วพี่น้องไอ้ฮอด บ้านนาแพกเรียบร้อยเนาะมากับโธ่แดดพอดีส่องตาพี่น้องเอ้ย เนาะเอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อ กับทักทายสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเมื่อสุขูสู่คนเนาะเจอกันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยกับช่องบ่าวจัน Channel อีกแล้วเนาะหลังจากไปร่วม ความเศร้าโศกสลบใจเนาะอ่าของทาง เอื้อยนาง สำเร็จเรียบร้อยพี่น้องไอ้ทยอยขึ้นมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะพอดีว่า บ่าวจัน มีเอื้อยใจดีสองท่านพี่น้องเอ้ยนั่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางเอื้อยพรและเอื้อยยานิสาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่ทางประเทศเยอรมันอ่าเพิ่นเป็นคนไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจมาให้มื้อนี้เนาะอ่าเห็นว่ามื้ออื่นกำลังว่าสิใส่บงใส่บาตรพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะจัดหมากไม้หมากตอกมาให้อ่ะสิมีครอบครัวใดนั่นมาเบิ่งมาส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะหนึ่งก็คือน้องน้ำหวานสองก็คือน้องมูเนาะพี่น้องเนาะสามก็สิคือน้องต้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องต้าเพิ่นบ่ได้บอกแต่ว่าสิมีแบ่งให้เพิ่นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะมีหยังจุนเจือซอยกันพี่น้องเอ้ยการที่แบ่งน้ำจิตน้ำใจนี่กินบ่เบิดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวดุนไปเบิ่งน้ำกันไปพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่ทางนี้ก็เนาะเรียบร้อยไปเลยพี่น้องเอ้ยทางนี้เนาะเออโอ้ไม่งามไม่ดีพี่น้องเอ้ยสื่ออุลุเดียดเนาะอ่าแบบอ่าเด็กกระโบปานพี่น้องเอ้ยมีแต่ไม้ใหญ่ๆไม้อันนี้ไม้หนาสิบเนาะคนอื่นเนาะหนาสิบแข้งห้าอ่าหลังคาซีเนียนซีนาก็ย้อนอยู่น้ำตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากับอยู่น้ำสร้างน้ำพี่น้องเอ้ยถ้าสร้างตอกเล็กตะปูบ่จำกะย่านอยู่เด้อตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จำทุกดอกบ่โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะไม่งามตอกม้วนขนาดได้นี่เนาะเพราะว่าไม่อ่อนไม่นวลพี่น้องเลยกินข้าวกินน้ำนะบ่สร้างเรียบร้อยแล้วบ่มื้อนี้อ้าพี่น้องเลยพากันกลุ่มขมุมกันอยู่ทางนั้นเนาะแดดเจ็บแดดแห้งมื้อนี้พี่น้องเลยช่วงสีผลโยนลงมาเสมอแรงเนาะ
ญาติยังได้มาเองนี่
อืมฮะป้าโตตอกม่วนขนาดไปพี่น้องเอ้ยให้ช่างเพิ่นดำเนินการทางนี้เนาะมาทักทายทางอ่าน้องมูก่อนพี่น้องเอ้ยพอดีมีหมักไหม้มาขายให้มื้อนี้เพิ่นสิซื้อซอยอยู่บ่เนาะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอออ่าคนหมักไหม้มาขายให้เองเลยเพราะว่าขายอยู่เฮือนบ่เบิดพี่น้องเอ้ยยอมมาส่งฮอดบอนเด้น้องมื้อนี้ซื้อซอยอ้ายแน่ <laughs> สบายดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะเป็นนี้ใดเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางสร้างเฮาเนาะเอายังไงเพิ่นกินแน่มื้อนี้
ก้อยเนื้อมื้อนี้
ก้อยเนื้อผู้
โดย
ป้าจังพอแล้วอีหล่าก็เรืออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทางสร้างเฮา <laughs> เอองามเนาะเฮ็ดชงเบ็ดสองตลบเนาะเฮือนเจ้าเนาะ
โดย
อืมเอายังอีกบ่กี่มื้อได้นี่เนาะแม่เนาะอ่าลงบาทคือกันบ่อยู่พี่กะใส่ อ่าอิหยังเพิ่นเอิ้นบาดนี้เข้า ห่อข้าวสากแล้วบาดนี้เนาะ เอ่อบุญข้าวสลากบาดนี้บุญข้าวสากพี่น้องในบ้านเฮาเอิ้นเนาะ เอ่อเดือนสิบเพ็งเนาะ อืมเจ้าก็ลงคือกันบ่แต่ละมื้อแต่ละเทื่อ
ลง
ลงคือกันเนาะ
โดย
เออพี่น้องก็ต้องได้ลุยขี้ตมนี้ได้ไปเนาะ
แม่น
มีระบบหมักไม้หมักตอก
ยัง
ยังอยู่
โดย
อ้ายจะพอดีเลยพี่น้องไอ้ทางบ่จันผู้คนมาเต็มหลังรถ
โดย
เนาะไปเลือกเบิ่งนำกันได้สักหน่อยเด้อเนาะสิเอิ้นมาจักสามคนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยสามครอบครัวอยู่หม่องนี้เนาะ
โดย
<laughs> เอ่อน้องน้ำหวานเพิ่นอยู่บ่มื้อนี้
อยู่อยู่
อยู่อยู่เนาะ โอ้ ใช้น้องน้ำหวานกับแม่มาพี่เด้อเนาะแต่ว่าโอ้เนาะมีข้าวจ้องบ่จ้างก้างข้าวจ้องมานี่เด้อ เออเอาข้าวจ้องมาอันอุ้ม อ่าออกมาคนเอาหมากไม้เนาะมาขายให้มื้อนี้ มีหมากไม้มาขาย มาเลือกเบิ่งมีหมากหยังแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออ รถเข้าไปบ่ฮอดเนาะ แดดก็แห้งซ้ำบาดนี้พี่น้องเอ้ยป้า
เขาอันนี้บ่ได้เนาะค่ะตอน
อืมคาอันต้นไม้ต้นตอกเพิ่น อืม <laughs> เอ่อมีทั้งเฮือนดีผีตายนำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะหลายหม่องหลายบ่อนไป อ่ามาฮอดสี อ่าบ่ายแก่ๆตอนนี้ก็บ่ายสี่โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าแดดแห้งขนาดมื้อนี้เนาะ อ้าว <laughs> โอเคเนาะ อืม อืมสบายดีเนาะ <laughs> น้องมังกรน้องน้ำหวานเพิ่น คักแต่ตัวนี้แหละเนาะ เอ่อยิ้มตลอดเพิ่นนี่ยิ้มเก่ง
คือว่าต้นกล้า
แก้มกระบองอีกเนาะ โอ้โห <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม อืมเนาะเนาะเอาเอาให้อัน อ่าแม่เพิ่นกับอันนี้อยู่นี่ก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าน้องน้อยเพิ่นนั้นอ่าอยู่นำมีตู้ก่อนให้น้องโมกับน้องน้ำหวานออกมา เอาปักไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีมีทางเอื้อยเพิ่นมื้อนี้ส่งปักไม้มาขายให้ พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออไปซะพี่น้องไอ้ทางบ่จันกับพ้าวๆนี่เพราะว่าต้องไป อ่ามอบ กินทานนำเอ้ยนางนำเพิ่นก็ได้ล่วงลับไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าท่ามกลางความโศกเศร้าทั้งนั้นก็ได้พี่น้องเอ้ยไปเนาะ อ่ามาเลือกเบิ่งหมากไม้นำกันมีหมากหยังแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> อืม อึบอึบอึบ ไปเนาะอันนี้เป็นน้อง อ่าสระว่ายน้ำเนาะ สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำส่วนตัว
สามู <laughs> เอ่อหน้าบ้านเลยเนาะงามเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมอ๊บ อ้าว โอเคเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ เป็นหมากไม้เนาะที่ทาง พี่พรพี่ยานิสาเพิ่นฝากมาให้หมูเห็นฝากมาให้ขายได้พี่น้องเอ้ยฝากมา <laughs> ฝากมาให้ชิมเจ้าซื่อๆเด้อเนาะอ่าเว้าหยอกซื่อๆว่าขายนะพี่น้องเอ้ยแบ่งกันว่าซั่นมีทั้งอ่าองุ่นเนาะ องุ่นนี่ แบ่งให้ทางน้องโมก่อน เนาะ อ่า โอเค ปึ๊บ ผมองุ่นไข่ปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแบ่ง ให้ ลงไปใส่บาตรเด้อตัวนี้อันนี้น้องโม เอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่ง ปึ๊บ ก็เงาะเนาะ อ่า หมักขาม พี่อันนี้เฉพาะของน้องโมเด้อเนาะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนี่พี่น้องไอ้ทางเอื้อยเพิ่นฝากมาให้เด้อเนาะ ฝากทำบุญน้ำก็ได้เนาะเอาไว้ใส่บาตรน้ำก็ได้พี่น้องเลยอ่าเต็ม อ่าน้อง น้ำหวานเฮ็ดดีได้เด้เสาเมื่อได้เจ้าบาทนี่ใหญ่กว่าหมู่เนาะ อืมมันก็เด้อ เดี๋ยวสิแบ่งให้น้องต้าเพิ่นนำพี่น้องเลยอ่าเพราะว่าอยู่ใกล้กันเนาะ <laughs> แบ่งปันกันกิน อ่าอันนี้น้องน้ำหวาน ทางเมเจ้าฝากมาให้ อ่า ครบไปเลยพี่น้องเลย
เดินไปซื้อมาได้บ้าน
<laughs> เฮ็ดได้บัดนี้แม่นเอ่อเอาแม่แม่มาเอาได้แม่ <laughs> แม่น้องน้ำหวานเพิ่นเนาะอ๋อ พี่น้องเลย สองพัน บาทอ่างบในการซื้อของเอื้อยเพิ่นเนาะ อ่าก็เลยแบ่งให้สามครอบครัวเลยซะว่าจันสิแบ่งให้น้องต้าเพิ่นอยู่บ่เนาะ
อยู่อยู่
อยู่อยู่บ่น้องต้าเอ้ย มาเอาหมักไม้เด้อเนาะ อ่าหมักไม้หมักไม้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เดี๋ยวน้องต้านี่เอาตัวนี้แบ่งให้เพิ่นเนาะ โอเค
ได้ยินอยู่บ่อยู่อยู่บ่
<laughs> แอนผลไม้ผลไม้ อ่า พอได้ลงใส่บาตรน้ำกันพอได้ได้บุญน้ำกันพี่น้องไงเอา อันนี้ อ้าว โอเคเนาะอันนี้ของน้องต้า แบ่งครบกันเลยมื้อนี้เนาะ เอา โอเคตัวนี้ของเจ้าเด้อ <laughs> อ้าว โอ้หลายเด้ ตัวนี้น้ำ อ้าวเนาะ โอเค
เฮ็ดบ่ฮอดยาก
ตัวนี้นำเด้อเนาะ เอาไปได้บ่ <laughs> ไปเสือพี่น้องไงมีแบ่ง อ่าส่วนของน้องโมให้ทาง ของเอื้อย เอ่อต้าน้ำน้องต้าน้ำเนาะแบ่งกันแบ่งกัน อ่า เลย อ้าวผู้ทางน้องอัน อิหยังอันนี้ น้องต้นกล้าพี่น้องเลยเนาะโอ้ย เออ <laughs> มามาบ่ต้องออกมากะยาเอา อันนี้แบ่งให้เด้อ
โดย
เออเอาไว้กิน <laughs> อ้าวเป็นของพี่พรพี่ยานิสาเพิ่นเด้อ
โดย ใจเด้ อ โดยขอบใจพี่พรและพี่อนิสาคนหลายๆเด้อ
อยู่ทาง เด้ออ่ะพี่น้องเอ้ยเป็นนี่ใดอันนั้นใส่อยู่บ่
โดย
อันนั้นครอบครอบหัวเลยเพิ่นบอก
โดยเวลาอาบน้ำ
มื้อนั้นบ่ฮู้มื้อน่ะเนาะ
โดย
เวลาซาหัวใส่หยังเพิ่น
โดยใส่อยู่
เออบ่พากันบ่ฮู้พากัน <laughs> งงแน่มื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
งงสิ โดย
เออลงคือกันบ่ใส่บาตรใส่หยังเจ้าก็ได้
ลงคือกัน
อืม
ตอนเดือนเก้าหาน้องก็ลง
อืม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 พี่น้องเอ้ย
เดือนนี้ก็ลงคือกัน แบบลูกเฮาก็มันบ่ได้ให้เด้
โดย ป้าอันนั้นมีหยังอันน่ะเพิ่นปูนเพิ่นเสียมาเฮ็ดหยังอีกบาดนี้
เพิ่นสิเทกันเปื้อนให้เด้อ้าย
โอ้ตามขอบนี่อีก
โดย
ป้าคักแล้วสะบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออดีใจนำเด้อเนาะฝากทำบุญนำนี่เด้อ
โดย
เดี๋ยวขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
โดย กัน
พี่น้องเอ้ยไปทาง น้องน้ำหวานกับน้องโมให้เพิ่นขอบคุญขอบคุณกันอีกเนาะพี่น้องเนาะไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ย เอาไปมาส่งมื้อนี้เนาะได้ออเดอร์ใหญ่ ฝากให้สองสามครอบครัวเลยพี่น้องเอ้ยโอ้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  เฮ็ด ตายแดดคักกะดีนี่พี่น้องเอ้ย ยันมื้อแลงนี่ยันพายุเข้าอีกเลยเนาะนี่เนาะ <laughs> โอเค เป็นจังไดเนาะมีหมากหยังแน่เบิ่งอยู่หั่นเนาะอ่าทางแม่น้องเชอเพิ่นจัดให้มื้อเช้านี่ อ่า มีหมาก มังคุดเนาะ อืมมังคุดแล้วก็แอปเปิ้ล
เงาะ
หมากเงาะพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็อันนี้ล้างก่อนเด้อจังพากันกินเด้อ
โดย
แช่น้ำเกลือไว้ก่อน เนาะ
มีองุ่นมีลองกองมีแอปเปิ้ล
อ่า แม่นพี่น้องเอ้ย
ขาม
มีครบ หมากไม้หนึ่งสองสามสี่ห้า หกอย่างเจ็ดอย่างเนาะ อ่าทางน้องน้ำหวานครบไปเลยทางน้องโม อ่ายัง ขาดอ่าหมากมังคุดเนาะแบ่งให้ทางน้องต้นกล้าเพิ่นเมื่อกี้นี้พี่น้องเลยเนาะ <laughs> เอ่อมะขามหวานเด้อนะกินกับข้าวโอ้แซ่บเด้ เนาะอ่าบ่ายข้าวฮ้อนๆเอ้อยิ้มเปื่อยๆเบิ่งคักก็ดีผู้น้อยนี่พี่น้องเลยเนาะ เออ เอามีแต่ว่าฝากให้ ทางน้องโมเนาะขอมขอบใจทาง พี่พรพี่ยานิสาเพิ่นเด้อเจ้า
โดย ขอบอกขอบใจทางพี่พรและก็พี่อลิสา ขอให้เพิ่นมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อ ฝากหมากไม้ลงมาทำบุญเนาะ ก็ขอให้ บุญกลับไปหาทางเอื้อยและก็ทางครอบครัวเอื้อย ขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน
เดี๋ยวสาธุถือว่าได้บุญสอง ทางตรงและทางอ้อมเนาะอ่าหนึ่งก็คือฝากให้น้องโมได้อยู่ได้กิน สองน้องโมกับซีวิเวียง ใส่บาตรได้บุญสองทางเลยพี่น้องเอ้ยอ่ายิงปืนนัดเดียวได้สองโตเนาะ <laughs> เอ่อเพิ่นว่านะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทางครอบครัวของน้องน้ำหวานเนาะอ่าที่ว่ามีเอ่อยานิสามีพรเพิ่นอีตนสงสารแล้วก็ เกื้อกูลเนาะซื้อผงไม้มักตอกมาให้น้ำอีหล่ามื้อนี้เนาะ
โดย
ฝากขอบใจแม่เจ้าแน่เนาะ
โดยก็ขอขอบคุญขอบคุณแม่หลายๆเด้อที่ฝากผลไม้มาให้ก็ขอให้แม่
<laughs>
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแม่ให้ลูกมาส่ำใดขอกลับไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่เด้อให้อายุมั่นขวัญยืน แม่อันน่ะ
อืม <laughs>
ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่พรกับพี่ลิสาที่ฝากผลไม้มาให้
โดย โดย
ก็ขอให้พี่อยู่ดีมีแรงความเจ็บจะสู้ได้ความไข้จะสู้มี
อืม
ที่ให้มาสำได้ขอกลับคืนสู่หาพี่ร้อยเท่าพันเท่าสาธุ
โดยสาธุเนาะเอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> อ้าวโอเคเนาะพากันแบ่งกินน้ำเด้อเนาะบ่แม่นว่าใส่บาตรเบิดเด้อพี่น้องเพิ่นฝากมาให้กินเด้ออันนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออมื้อหน้ามื้อในสิแวะมาดินน้ำใหม่อีกเด้อมื้อนี้เมื่อปะก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยสบายดีเนาะทางครอบครัวแม่น้องน้ำหวานครอบครัวน้องโมเด้อเนาะ
ใจ
เออ
หลายๆเด้อ
ใจหลายๆเช่นกันคือกันเด้อ
<laughs> โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยด้วยความยินดีเนาะเอาเดี๋ยวสิมาใหม่อีกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่า หวนคืนไปทางครอบครัวของเอ้ยนางก่อน เพราะว่าเอ้ยนางเพิ่น เอ่อสิส่งสการมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยพอดีมีทางแม่ใจดีเพิ่นฝาก เอ่อกินทานนำว่าซั่นก็สิได้วนไปหาทาง เอ่อครอบครัวเพิ่นอีกก่อนพี่น้องเอ้ยมาก็แบบสายผ้าแลบในมื้อนี้ แบบ ด่วนๆเนาะพี่น้องเนาะ ว้าอันนี้ เอ่อปวกมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็คือสิทวงสิทันอยู่ เพราะว่า เฮ็ดไปนำเนาะ ไม่พออยู่บ่สร้าง
ยังเด้
อืมขาดตัวใดบาทนี่
ยังไม่ในสองตัว
โอ้ ไม่ตัวใดไม่อันนี้บ่
เด้ไม่ไม่คู่นี่เด้ไม่ตัว
อ๋อ ไม่ตัวสิยั่วบ่เพิ่นเอิ้น
ไม่
ไม่หยังเกาะ
หนูไต่
ไม่หนูไต
ไม่หนูไต่
ห้วย
หนูไต่บ้านเด้
บ่ให้มันไตก็อย่าไปยังหนูเนาะมันสิกัดเสื้อกัดหมอน <laughs> เออ
ไล่เป็นแล้วได้
โอ้ยังขาดเนาะ
สมมุติชี้ว่านี่คือสิพ่อเบิ่ง
อืม
ตัวแปรแล้วบ่ทันได้ไล่
อืม
ไม่ตัวนั้นคือสิเป็นแปรบ่เป็น
เอ่อยังจักเส้นพอ
หลาย
ไม่หนูไตบ่พอช้ำ
ไม้หนูไตไม้หน้ายังเกาะเพิ่นว่า
ห้าสิบห้า
เออ เพิ่นเอิ้นไม้หนูไต
สี่เมตรก็ได้
<laughs> เนาะหาเคยได้ยินแล้วค่อยก็ได้พี่น้องเอ้ยไม้หนูไต <laughs> เออเอิ้นบ่คือกันเนาะ โอ้ไม้หนูไตขาดสามเส้น พี่น้องเอ้ย อ่าจังได๋ละบาดนี่ อืมเพราะว่าทรงเฮือนแบบนี้เพิ่นก็ซื้อว่าใช้ไม้หลายเด้เนาะ อ่ามีแต่ไม้งามๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะกบอย่างดี เดือมมะมุมมะเมา อืมแน่นหนาแน่นหนาพี่น้องเอ้ยรับประกัน อ่าผ้าพ่นนี่ พายุนี่สบายเนาะ อ่า เป็นทรงเฮือนที่แบบว่าบ่สูงและก็บ่เบิด พี่น้องเอ้ยเนาะแน่นดีแบบนี้เนาะ อ่าหลายคู่หลายคนเพิ่นก็ว่าโอ้ยเนาะ
เพิ่นบ่สูงเด้พอดีงาม
อ่า
กันลมกันฝนกันลม
เอ่อบ่ต้องห่วงเนาะ เอ่อ งามงามงามพี่น้องเอ้ยถือว่าแบบ แบบบ่ต้องสูง อืม แน่นหนาแบบนี้ก็ได้ เอาเนาะ <laughs> สร้างปานีตพี่น้องเอ้ยสร้าง สร้างแบบครอบครัวเพิ่นเองเนาะ เอ่อสิงามก็งามนำครอบครัวตัวเอง <laughs> เฮ็ดคักอีหลีพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ รอรุ่นเบิ่งกันไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไม้ยังบ่พอ เอ่อสามเส้นกับสี่หลายโตเติบอยู่เนาะเฮ็ด ตามมีก่อน อ่าในใดก็ขาดในใดก็จังว่ากันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามื้อนี้ทางบ่าวจันก็มามอบหมาย อ่าเฮ็ด เอ่อทำบุญเนาะพี่พรพี่ยานิสา ฝากน้ำจิตน้ำใจมาให้พี่น้องเอ้ยเป็นหมากไม้ เจ็ดชนิดเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยว่าจันวีแวงให้ครบสาม ครอบครัวเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นสิได้ อ่าฮักแพงกันแล้วก็สิได้กุนเกลือช่วยเหลือกันเนาะเอ่อเฮือนใกล้เฮือนเคียงพี่น้องเอ้ย มีหยังก็ เพิ่งพาใส่กันเนาะ อืม อันนี้เป็นหน่อไม้ซื้อซอย แม่น้องพลอยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะก็ถือว่าเรียบร้อยไหมนี่เนาะพี่น้องเนาะก็ขอมขอบใจขอบบุญขอบคุณทาง พี่ทั้งสองท่านหลายๆพี่น้องเอ้ยที่อุดหนุนซอย เอ่อซื้อมังไม้ซอยแล้วก็มาให้ทางน้องน้ำหวานแล้วก็น้องมูเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็จังใดขอบบุญขอบคุณเด้อขอบมุกขอบใจ อ่าหลายๆพี่น้องเอ้ยขอให้พี่ทั้งสองจงมีแต่ความ สุขกายสบายใจเนาะพี่น้องเนาะปรารถนาสิ่งใด คิดสิ่งใดนี่ อ่ ก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยเอารุ่นกัน เนาะต่อไปว่าเฮือนของน้องน้ำหวานเพิ่นสิ ง่าย สิ สวยงดงดงามแบบใดเนาะสิเริ่มลงมือในมือใดเอา เร็วๆนี้ติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเฉพาะวงเผาเบื่อกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะติดตามเบิ่งนำกันยาวๆเอาลำลาก่อนพร้อมบรรยากาศ ทางเป้เพมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไป สบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้อง